สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่องคัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 501 ถึง 900 EP 5 ตอนที่ 505 ถึง 505 เริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 505 หลิงอื้อหลิง เมื่อได้ยินเสียงของคนผู้นี้ หานลี่ก็ชะงักเล็กน้อย ในใจรู้สึกประหลาดขึ้นมาหลายส่วน ตามมาด้วยผืนทะเลเบื้องล่าง ที่เกิดเป็นคลื่น พร้อมกับแสงสีขาวสว่างวาบ ปรากฏร่างของผู้บำเพ็ญเพียรผู้หนึ่ง ลอยขึ้นมาอย่างแช่มช้า คนผู้นี้สวมชุดสีขาวของวังดารา มีเรือนผมสีดำยาวสลวย บนหน้าผากสวมรัดเกล้าสีเขียวมรกตฝังหยก มองมาทางหานลี่ด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ทว่ากลับเป็นหานลี่ที่กลายเป็นนิ่งอึ้ง และเผยสีหน้าแปลกประหลาดออกมา ยามได้เห็นใบหน้าของคนผู้นี้ คนผู้นี้มีใบหน้างดงามดังหยกขาว คิ้วเรียวสีดำกระวัดขึ้นเล็กน้อย ดวงตาคมกริบ จมูกโด่งเล็ก ริมฝีปากบางดูอ่อนหวาน เป็นผู้ที่งดงามอย่างยิ่งยวด ทว่าสิ่งที่ทำให้หานลี่คาดไม่ถึงก็คือ เขาไม่สามารถรู้ว่าคนผู้นี้เป็นบุรุษหรือสตรีกันแน่ หากบอกว่าอีกฝ่ายเป็นสตรี ทว่ามุมปากนั่นกลับเผยรอยยิ้มเอื่อยเฉื่อย ทุกการกระทำแลดูเจ้าสำราญ หากบอกว่าบุรุษ แต่ใบหน้านี้ช่างงดงามอย่างเหลือเชื่อ วางคิ้วคู่นั้นมีกลิ่นอายของสตรีเพศที่ไม่อาจปกปิดไว้ ดูอย่างไรก็เป็นแรงดึงดูดที่อันตรายถึงชีวิตของบุรุษเพศอย่างเห็นได้ชัด มิทราบว่าชื่อแท้ของสหายเป็นเช่นไร ข้าน้อยผู้คุมกฎนอกสถานที่แห่งวังดารา หลิงอื้อหลิง น้อมขอบพระคุณสหายที่ช่วยเหลือ เสียงของคนผู้นี้ไพเราะสนอหู ทว่ากลับเป็นเสียงที่อยู่กึ่งกลางระหว่างบุรุษและสตรี ยิ่งส่งผลให้หานลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย ลอบพึมพำกับตัวเองในใจ คนผู้นี้ทำให้หานลี่เล็กถึงเทียนปู้เฉวียแห่งพรรคร่วมสำราญพรรคสายมารที่เทียนนานขึ้นมา ทว่าหลังจากครุ่นคิดพักหนึ่ง สองคนนี้กลับไม่คล้ายคลึงกันเสียทั้งหมด แม้เทียนปู้เฉวียผู้นั้นมีรูปร่างหน้าตางดงามอย่างถึงที่สุด ทว่าท่าทางและ
น้ำเสียงของเขาล้วนบ่งบอกว่าเป็นบุรุษอย่างไม่ต้องสงสัย ทว่าบุคคลซึ่งเรียกขานตนเองว่าหลิงอื้อหลิงผู้นี้ แม้ว่าท่าทางการกระทำจะเหมือนบุรุษเพศทั้งหมด ทว่ากลับมีกลิ่นอายของสตรีเพศแฝงอยู่อย่างบอกไม่ถูก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเสียงอันลึกล้ำเปี่ยมไปด้วยแรงดึงดูดนั่นอีก ทำให้เขายากที่จะแยกแยะเพศที่แท้จริงยิ่งกว่าเดิม ข้าน้อยหานลี่ เมื่อครู่นี้เพียงแค่ลงมือเล็กน้อยเท่านั้น หากอีกฝ่ายไม่บังคับแข็งขืน ผู้แซ่หานก็จะไม่ลงมือรุนแรงเช่นนี้ แม้ในใจหานลี่จะรู้สึกแปลกประหลาด ทว่ากลับเอ่ยปากด้วยใบหน้าเรียบเฉย ไม่ปล่อยสีหน้าให้เล็ดลอดออกไป ไม่ว่าอย่างไร ผู้แซ่หลิงก็ต้องขอบคุณสหายเป็นอย่างยิ่ง หลิงอี้หลิงแย้มยิ้มอ่อนหวาน ปล่อยเสน่ห์น่าดึงดูดออกมาอย่างไม่ใส่ใจ หานลี่เห็นแล้วกลับหนาวเหน็บในหัวใจ ในสถานการณ์ที่ยังไม่รู้เพศของอีกฝ่ายแน่ชัดทำให้เขาทำเป็นเหมือนมองไม่เห็นท่าทีอ่อนช้อยงดงามของอีกฝ่าย สหายเร่งรีบเดินทางเช่นนี้ หรือว่าต้องการไปเมืองดาวจลัดฟ้า ยามนี้ที่นั่นคงจะตรวจตราเข้มงวดกว่าเดิมแล้ว ยากที่จะเข้าไปนัก หากสหายมิรังเกียจและถือว่าเป็นการตอบแทนที่ช่วยชีวิต หลิงอี้หลิงยินดีที่จะพาสหายเข้าไปในเมืองด้วย หลิงอี้หลิงเก็บรอยยิ้ม แววตาเปลี่ยนเป็นจริงจังโดยฉับพลัน การที่อีกฝ่ายเอ่ยวาจาเช่นนี้ออกมา ยังผลให้หานลี่รู้สึกคาดไม่ถึงเล็กน้อย ทว่าเมื่อคิดดูอีกที การให้คนผู้นี้พาเขาเข้าเมืองต่างหากจึงจะเป็นเหตุผลที่แท้จริง ที่เขาลงมือจัดการผู้บำเพ็ญเพียรแห่งสมาคมดับดาราทั้งสองนี้ ด้วยเหตุนี้จึงบ่งชัดว่าเขากับสมาคมดับดารามิมีข้อเกี่ยวข้องอันใดต่อกัน ยามนี้เป็นอีกฝ่ายที่เสนอขึ้นมา เขาย่อมไม่ผลักไสเรื่องดีๆเช่นนี้ออกไป จึงขยับ
นาพลางเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ ถ้ำพำนักของผู้แซ่หานตั้งอยู่ในเมืองดาวจรัสฟ้า ที่เร่งรีบเดินทางเช่นนี้ก็เพื่อกลับที่พัก หากไม่สามารถเข้าเมืองจริงๆ เช่นนั้นก็ต้องรบกวนสหายหลิงให้รำคาญใจแล้ว ง่ายดายนัก การที่สหายลงมือสังหารทั้งสองอย่างไม่ลังเล ย่อมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อันใดก็สามารถเข้าเมืองได้แล้ว พวกเราวังดารายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่ผู้บำเพ็ญเพียรที่ไล่ล่าในครานี้ไม่ได้มีพวกเขาเพียงสองคน หากยังมีอีกหลายคนที่วิชายุทธไม่ได้อ่อนด้อย พวกเราเร่งเดินทางออกจากที่แห่งนี้กันเถิด ได้ยินหานลี่กล่าวเช่นนี้ หลิงอี้หลิงก็เผยรอยยิ้มเต็มใบหน้า ก่อนแววตาจะสั่นไหวพลางกวาดมองไปรอบๆ คราวนี้หานลี่ไม่ได้กล่าวอันใดออกมา เขาพยักหน้าเบาๆ ก่อนทั้งสองจะกลายร่างเป็นแสงสีเขียวและขาวสองสาย พุ่งดิ่งไปทางเมืองดาวจลัดฟ้าทันที ระหว่างทางหานลี่สังเกตอีกฝ่ายอย่างพินิจพิเคราะห์ด้วยความสงสัย ชุดสีขาวของหลิงอี้หลิงคนนี้ค่อนข้างหลวม หานลี่ไม่อาจแยกแยะว่าเป็นบุรุษหรือสตรีได้จากการมองจากภายใน แต่เมื่อเขาตั้งใจสังเกตดีๆแล้ว กลับพบว่าคนผู้นี้ไม่มีลูกกระเดือก ทว่าจะให้อิงจุดนี้เพียงจุดเดียวก็ไม่อาจบ่งบอกได้ว่าอีกฝ่ายสตรี เพราะว่าจากที่เขารู้มา มีวิชายุทธประหลาดบางประเภทที่สามารถสับเปลี่ยนหยินหยาง ปรับเปลี่ยนจุดเด่นของบุรุษและสตรีได้ ไม่แน่คนผู้นี้อาจจะฝึกฝนวิทยายุทธประเภทนี้อยู่ก็เป็นได้ หานลี่คิดในใจอย่างพิศวง ผู้มีใบหน้างดงามกลับส่งยิ้มอ่อนหวานให้กับหานลี่ ราวกับรับรู้ได้ถึงสายตาของหานลี่ ส่งผลให้หานลี่ต้องเบี่ยงหน้ากลับไปอย่างลำบากใจ สหายครอบครองสมบัติโบราณถึง2ชิ้น คาดว่าคงจะเป็นบุคคลที่ได้รับความรักจากสวรรค์ไม่ใช่น้อย มิทราบว่าที่มาของห่วงทองแดงนั้นเป็นมาอย่างไรข้าน้อย
โชคดีได้พบเห็นสมบัติโบราณชิ้นอื่นบ้าง แต่ไม่เคยพบสมบัติที่มีพลังเช่นของท่านเลย แม้แต่น้อย หลิงยี่หลิงเหินร่างไปพลาง ยกเรื่องสมบัติโบราณของหานลี่ขึ้นมาอย่างสนกสนใจ ไม่มีอันใดหรอก เพียงแค่มีโชคดีกว่าผู้อื่นเล็กน้อยเท่านั้น หานลี่ย่อมไม่มีทางตอบตามความเป็นจริง จึงตอบอย่างกำกวมออกไปโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า แหะแหะแต่สหายเพียงคนเดียวกลับสามารถสังหารผู้บำเพ็ญเพียรแค่เดียวกันได้ นับว่าไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง มิทราบว่าสหายสนใจเข้าร่วมวังดาราของพวกเราหรือไม่ ข้าน้อยสามารถแนะนำสหายให้เข้าร่วมได้ หลิงยุ่ยหลิงเห็นว่าหานลี่ไม่อยากตอบคำถามนี้ ก็หัวเราะเบาๆอย่างไม่อยากต่อแยให้มากความ ก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ยกเรื่องชวนเข้าสำนักขึ้นมาแทน หานลี่ที่อยู่ในกลุ่มแสงได้ยินดังนั้น ก็ขมวดคิ้วอย่างไม่อาจห้ามได้ หลิงยุ่ยหลิงผู้นี้มิได้ต่อกรได้โดยไม่ง่ายอย่างแท้จริง ยังไม่ทันได้เข้าเมือง ก็เริ่มให้ข้อสอบยากแก่เขาเสียแล้ว ผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าร่วมวังดาราในตอนนี้ ล้วนกลายเป็นเศษดินปืนของวังดาราทั้งนั้น ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่ยอมโยนตัวเองลงไปในแห่ให้ถูกผูกมัดอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว หลังจากคิดดูดีๆ หานลี่ก็กระแอมไออย่างครุ่นคิด กล่าวว่า แม้ว่าข้าน้อยจะใฝ่ฝันถึงวังดารามานานแสนนาน แต่สำนักขี้ตาวิจิตรเคยมีพระคุณต่อข้าน้อย ผู้แซ่หานจึงรับหน้าที่เป็นผู้อาวุโสรับเชิญของสำนักขี้ตาวิจิตร กี่ปีต่อจากนี้เกรงว่าจะมิสะดวกนัก ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง หานลี่ตอบกลับอย่างไม่เกรงใจ ซ้ำยังยกสำนักขี้ตาวิจิตรขึ้นมาเป็นโล่บังธนูเสียอย่างนั้น ไม่เป็นไร สหายหานซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เช่นนี้ ผู้แซ่หลิงนับถือเป็นอย่างยิ่ง แต่พวกเราวังดาราก็พร้อมยินดีต้อนรับบุคคลเช่นสหายเข้าร่วมเสมอ หลิงยุยหลิงในแสงสี
ขาวครั้นได้ยินหานลี่ปฏิเสธการชักชวน ก็ไม่ได้เผยสีหน้าไม่พอใจแต่อย่างใด ทว่ากลับเผยรอยยิ้มบางเบา ก่อนจะเริ่มชวนหานลี่สนทนาถาวคราวสนุกสนานของมหาสมุทรดาวคลั่ง เลือกที่จะไม่ยกเรื่องของวังดาราและสมาคมดับดาราขึ้นมาอย่างชาญฉลาด อีกฝ่ายเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเช่นนี้ หานลี่ย่องผ่อนคลายที่จะเผชิญหน้ากว่าเดิม ทั้งสองสนทนากันทั่วไปพร้อมกับเหินร่างไปข้างหน้าเช่นนี้ต่อไป1วันถัดไป ทั้งสองเห็นเมืองดาวจรัสฟ้าขนาดยักษ์เบื้องหน้า ใบหน้าก็อดที่จะเผยสีหน้ายินดีไม่ได้ ทว่ายังไม่ต้องรีรอให้ทั้งสองเข้าใกล้เกาะยักษ์ ก็ปรากฏร่างของผู้บำเพ็ญเพียรกลุ่มหนึ่งขึ้นมา เป็นบุรุษสี่สตรีหนึ่ง โดยที่หนึ่งในนั้นเป็นผู้บำเพ็ญเพียรวัยกลางคนระดับหลอมรวมขั้นต้นเจ้าของใบหน้าซีดเสียวผู้หนึ่ง ส่วนที่เหลือล้วนมีระดับบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ระดับสร้างปราณเท่านั้น คารวะผู้พิทักษ์หลิง บุรุษสตรีระดับสร้างปราณทั้งสี่แสดงท่าทีบ่งบอกว่ารู้จักหลิงอิ้วหลิง เหินร่างเข้ามาโค้งกายทำความเคารพอย่างนอบน้อม ดูท่าแล้วบุคคลที่ไม่อาจแยกออกว่าเป็นบุรุษหรือสตรีผู้นี้จะมีชื่อเสียงในวังดารามิใช่น้อย ส่วนผู้บำเพ็ญเพียรหน้าเหลืองผู้นั้นก็เอ่ยถามขึ้นด้วยท่าทางแปลกใจเช่นเดียวกัน ศิษย์สาน้องหลิงปลอดภัยดีใช่หรือไม่ศิษย์พี่กังวลใจเป็นอย่างมากตอนได้ยินข่าวสารเรื่องการถูกโจมตีบนเกาะทักษิณกระจ่าง เอ๊ะ สหายท่านนี้เป็นใครกันหรือผู้บำเพ็ญเพียรหน้าเหลืองกวาดสายตามองหาลี่ไปมาหลายรอบอย่างสงสัย ข้าถูกผู้บำเพ็ญเพียรจากสมาคมดับดาราสองคนไล่ล่าระหว่างทาง ก็ได้สหายหานยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไว้ ส่วนถ้ำพำนักของสหายหานเองก็ตั้งอยู่ในเมืองดาวจรัสฟ้าแห่งนี้ ข้าจึงพาเขากลับเมืองมาด้วยกัน ให้สหายท่านนี้เข้าเมืองคงจะไม่มีปัญหาใดกระมัง หลิงอี้หลิงกลับกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นเพราะเหนื่อยล้าจากการเร่งเดินทาง หรือได้รับบาดเจ็บภายในกันแน่ สีหน้าของคนผู้นี้ถึงได้ซีดเซียวกว่าตอนที่พบกับฮาลี่เมื่อคราแรกไปหลายส่วน ท่าทางดูอ่อนแรงอยู่รางๆ ที่แท้แล้วก็เป็นผู้มีพระคุณของศิษย์น้องหลิงนี่เอง ย่อมไม่มีปัญหาอันใดอยู่แล้ว ศิษย์น้องหลิง เจ้าได้รับบาดเจ็บหรือ ผู้บำเพ็ญเพียรหน้าเหลืองแสดงสีหน้าเป็นห่วงเป็นใยอย่างมาก ครั้นภาพนี้เข้าสู่ครรลองสายตาของหานลี่ เขาก็รู้สึกสั่นไหวอย่างไม่อาจห้ามได้ ไม่เป็นไร แม้ข้าจะถูกยันตวิเศษโจมตีไปคราหนึ่ง แต่ข้ามีโซ่ฟ้ารันจวนคอยปกป้องมิได้เป็นอันใดมากมายหรอก ใบหน้างดงามของหลิงวี่หลิง เริ่มมีเขาลางแดงก่ำอยู่รางๆ ทว่าสีหน้ากลับยิ่งเย็นชากว่าเดิม ตรงข้ามมียาวิญญาณฟ้าสูตรลับอยู่1เม็ด ศิษย์น้องหลิงนำมันไปใช้ก่อนเถิด อย่าปล่อยให้พลังยุทธได้รับความเสียหาย ครั้นได้ยินเช่นนี้ บุรุษหน้าเหลืองก็เป็นกังวลยิ่งกว่าเดิม หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่ง ก็ตัดสินใจล้วงเอาขวดยาขวดเล็กขวดหนึ่งออกมา ก่อนจะยื่นออกไปอย่างระมัดระวัง หลิงอุ้ยหลิงเห็นเช่นนี้ก็มีสีหน้าดำดิ่งลง ท่าทางราวกับกำลังจะเกิดโทสะ ทว่าสุดท้ายก็ทำท่าประหนึ่งนึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมา ก่อนจะเปลี่ยนท่าทีจากโทสะเป็นยินดีในพริบตา แล้วเอ่ยด้วยดวงตาเปล่งประกายงดงาม เช่นนั้นศิษย์น้องก็ต้องขอบคุณศิษย์พี่ที่มอบยาให้เสียแล้ว ข้าจำเป็นต้องเข้าวังไปรายงานเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะทักษิณกระจ่างเสียก่อน ฉะนั้นฝากรบกวนศิษย์พี่ช่วยพาสหายท่านนี้ส่งเข้าเมืองแทนข้าด้วย ศิษย์พี่ต้องต้อนรับผู้มีพระคุณของศิษย์น้องผู้นี้ให้ดีละ หลิงอุ้ยหลิงยื่นมือบางขาวเนียนประดุจหยกออกไปรับยาขวดนั้นพร้อม
รอยยิ้มที่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นสง่าอ่อนหวาน เสมือนหนึ่งเป็นสตรีผู้หนึ่งมิปาน สีหน้าของหานลี่เผยแววแปลกประหลาดออกมาทันทีที่ได้เห็นภาพเหตุการณ์เช่นนี้ หรือว่าคนผู้นี้จะเป็นสตรีจริงๆ มิเช่นนั้น เหตุใดผู้บำเพ็ญเพียรหน้าเหลืองผู้นี้จึงได้เผยท่าทีประดุจกำลังตกหลุมรักเช่นนี้ หานลี่เริ่มเกิดความรู้สึกสับสนขึ้นมาในใจเสียแล้ว
จบ EP 5 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ